สวัสดีครับ เอ้า มื้อนี้ภาคลาวพี่น้องเอ้ย มาปลูกมันเพาครับผม ห่างๆ คืบหนึ่งซะโอ้ย เออ เฮาสิปลูกมันเพาไว้กินเองนะครับพี่น้อง จริงๆมันบ่ได้หลายเด้อพี่น้องที่ผมลงคลิปไปมันเหมือนว่าหลายนะครับ แต่บ่หลาย ผมสิปลูกหลากหลาย <laughs> มีทุกอย่างนะครับ เบิ่งแหน่ครับผม มีผักบุ้ง มีผักบัวนะครับ มีหมากน้ำเต้า มีหมากบวบนะครับผม ดอกไม้ก็มีนะครับ อันนี้วิธีการปลูกมันเพานี่ เฮาสิเอาไม้นี่ เสียบลงไปนะครับ แบบนี้แหละนะครับผม อ่า ลงไปจักเลิกแน่ก็ได้ เพราะมันประทำปฏิกิริยาสร้างหัวนะครับ ถ้าตื้นหลายนี่มันจะหัวสิน้อยแล้วก็ลอย ใส่เม็ดหนึ่งนะครับ เม็ดหนึ่งสองเม็ดก็ใส่ไป เมล็ดมันเผานี่เฮามีอยู่บ่เดี๋ยวนี้ เบิดแล้วบ่ โอ้ แต่บ่ขายเด้อครับพี่น้อง อ๋อ ขายอยู่ครับ แต่ว่าผมสิแนะนำให้ไปซื้อร้านเขาเจ้านะ ผมสิ ผมสิวางลิงก์ให้นะครับ ไปซื้อได้นะครับ มันเมล็ดพันธุ์เดียวกันนี่แหละพี่น้อง นะครับ มันเป็น มันเป็นพื้นที่ลาดชันนะครับ มันเอียง เราจะต้องขุดขึ้นมาให้เป็นขั้นบันไดแบบนี้นะครับ แล้วก็ใส่มันเผานะครับ ปลูกยามนี้เดือนธันวา เอ่อ เดือนพฤศจิกา ธันวา มกรา กุมภา ปลายเดือนกุมภานะครับ ปลายเดือนกุมภาหลังงานทาสรุ่นนี้ครับ ก็สิได้กินมันเผานะครับผม จะบ่ต้องรดน้ำนะครับ ดินแถวนี้มันซุ่ม <coughs> คือมันเผานี่ถ้าปลูกในพื้นที่ชุ่มนี่ปล่อยธรรมชาติเลยนะครับ น้องหมาก็มาเฝ้านำ เย็นสบาย บรรยากาศพี่น้องเอ้ย ริม ริมโขง มีป่าชายเลนนำนะครับ กอไข่ครับ นี่แหละตัวที่ช่วยยึดดิน บ่เฮ็ดบ่ให้ดินนี่ไหลไปนะครับ ไหล ที่มันไหลมามันกับหญ้ามันเกาะไว้นะครับ สร้างเป็นพื้นดินให้เราได้ปลูกของได้ ธรรมดาแล้วมันจะเป็นก้อนหิน ก้อนหินแบบหินภูเขานะ พื้นที่ทั้งหมดตรงนี้มันเป็นเขื่อนกั้นตลิ่งพังนะครับผม มีหินมีตะข่ายด้านล่างนะครับ นะ ถมขึ้นมาเป็นเม็ดสองเม็ด นี่ครับ เฮ็ดไปเรื่อยๆนะครับ เฮ็ดไว้กินนะครับผม บ่ได้มีโครงการสิขายอันใดดอกครับ ส่วนที่ขายอะผมไปซื้อนะครับ <laughs> ซื้อของพี่น้องที่เพิ่นปลูกก็เฮ็ดคือกันนี่แหละ แต่เขา เขาเจ้าเฮ็ดหลายนะครับ ส่งให้ลูกค้านะครับ ส่วนนั้น แต่ส่วนที่ของผมเองหน้าบ้านผมนี่เป็นพืชเกษตรปลอดสารนะครับ เกษตรอินทรีย์เราเฮ็ดไว้กินเองนะครับ อยากกินหยังก็ปลูกพี่น้องเอ้ย น้ำเต้าก็หลายเด้อครับ รอดูว่ามันสิรอดจากไอ้ อันนี้บ่ อืม อันนี้ก็ถั่วนี่พี่น้องนี่ มีเป็นจุดเป็นจุดเด้อครับนี่ ถั่วฝักยาวครับผม มีทุกอย่างนะครับ <laughs> มันบ่ได้หลายเด้นี่ เม็ดเดียวครับ ความจ้างความกว้างของไอ้ อ่า ผักบุ้ง ตัวนี้นี่ผมว่าแม่นผักชีนี่ครับ ชี ชีลาวนะครับนี่ อ่า ชีลาว ชีไทยอยู่ไส
อืมเนาะ
อ่า นี่ครับ วิธีการเฮ็ดแปลงเด้อพี่น้อง เฮ็ดให้มันเป็นขั้นบันไดมาเยาะมาแยะนะครับ บ่ได้มีหลักการหยังดอก แต่ว่าแบบก็นี่ แบบนี้ก็ได้กินครับ อาศัยว่าดินมันชุ่มนะครับผม เฮ็ดกับแม่บ้านนะครับ ลูกบ้านนี่ ลูกบ้านนี่คือลูกสาว ไปโรงเรียนแล้วนะ มีพ่อบ้านกับแม่บ้านนี่อยู่นะครับ ลูกบ้านนี่ไปโรงเรียนนะครับ อืม ลูกบ้าน บ่แม่นผู้ใหญ่บ้านกับชาวบ้านนะครับ <laughs> แม่บ้านพ่อบ้านลูกบ้าน อันนี้สมาชิกบ้านนะครับเนี่ย เนี่ยเนี่ยเนี่ย อันสีขี้เถ้านี่ โอ้ย ไปไสก็ไปนำบักล่ะ เอ้า ซื่อสัตย์แท้เด้นี่ แต่กลางคืนนี่บ่ให้ยุ่งเด้อครับ อยากร้าย พ่อแม่น้องเอื้อย พี่สาวเพิ่นนี่ไปจับสิห่มผ้าให้ แฮ่งกือกือกือร้าย เออ <laughs> อ่ะ เบิ่งครับ จากจุดนี้นะครับผม เนี่ย มีเบิดเด้อพี่น้อง อันมันโอกินาวานี่ก็บ่ได้หลายดอกพี่น้อง <laughs> มีอยู่นับเครือได้พู้นแหละไป แต่ว่าเราก็เอาพันธุ์ไว้นะครับ เพราะว่าหลังจากที่น้ำสิขึ้นนี่เดือนเมษาพฤษภาเราสิกู้นะครับ กู้เอาสายพันธุ์ขึ้นไปขุดปลูกบนไร่เรานะครับ ปลูกหน้าฝนเลย รู้แล้วว่าปลูกบนไร่นี่มันสิเฮ็ดแบบใดจั่งสิได้หัวนะครับ เฮ็ดคูให้มัน ปลูกริมทางรถเข้าไปเลยนะครับ นี่สิมีต้นผักกุมเด้อพี่น้อง ผักกุม ผักกุมใหญ่ๆมีอยู่สามต้น สี่ต้นนะครับ ผมสังเกตผักกุมนี่มันสิไหลไปตามรากมัน นี่มันเกิด มันเกิดเป็นต้นเล็กๆขึ้น เนี่ย นี่ครับ มีหลายๆอยู่นะ ผมก็เลยเข้าใจว่ามัน อืม มันไปตามรากมันเนี่ยครับ เนี่ย กันสมมุติว่าผู้ใดอยากเอาไปปลูกนี่ก็ขุดเอาได้นะครับเนี่ย ไปปลูกได้ แต่ผมว่าให้มันอยู่แบบนี้แหละครับ ธรรมชาติครับ อ่ะ พี่น้อง อันนี้สิเป็นผักกาดนะครับ ผักกาด อันนี้เป็นผักกาดซ้อม อ่า <laughs> เมื่อวานนี่ไปเฮ็ดคลิปว่าผักกาดเขียว อันนี้เป็นหยังล่ะเฒ่า มะเขือหยังล่ะ เขือเปราะบ่หรือเขือเครือ น่าจะเป็นเขือเปราะนะครับเนี่ย มะเขือเปราะนะครับ เดี๋ยวจริงๆแล้วอยากได้อยากอยากอยากจะได้มะเขือเปราะน่ะพันธุ์กลางนะครับ ใหญ่หลายก็ขี้ย้านกินครับผม <laughs> น้อยหลายก็มันบ่พอกินมันคร้านเก็บ เอาถ้ารุ่นกลางเนี่ยพอดีหลายๆแน่นะครับ มะเขือเราก็มีเด้อพี่น้องสองเม็ด <laughs> แล้ว แล้วไปนี่นะครับ ไปนี่สิเป็นหมากน้ำเต้าเด้อพี่น้องนี่ครับ น้ำเต้า น้ำเต้าแล้วก็ตรงนี้สิเป็น อ่า พื้นที่ปลูกมันหาหน้าที่ครับ ตรงนี้มีน้ำเต้าอยู่แต่ว่าผมสิให้มันขึ้นนี่ละ ขึ้นกับน้ำนี่แหละเครือน้ำเต้า เออ เฮ็ดให้ข้าง เฮ็ดเป็นข้างมันเลยเนาะนี่เนาะ อ้อมๆไว้นี่นะ นี่บรรยากาศพี่น้องเอ้ย <coughs> ผมก็นี่มาถ่ายมาเว้านี่แหละ ผมบ่ได้ขุดนำเพิ่นดอก ให้แม่บ้านเพิ่นเฮ็ดโลด นี่ครับ ปลูกไปเรื่อยๆเด้อครับ ได้หลายอยู่เดะนี่ อันไหนมันแก่ก็สิปล่อยมันเป็นเม็ดพันธุ์อยู่ดอก ถ้ามันสิทัน เมษาได้เม็ดพันธุ์อยู่ ปล่อยเลย นั่นๆๆอย่าเข้ามาเด้อลูก เหยียบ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 ของแม่ โอ้ย บูหน่อย เต็มตีนเลย อ่ะ นี่ครับ ซักลึกๆแหน่
เอ้ามันก็เลิกอยู่
ให้หัวมันไปทำการอยู่ลุ่มพุ่น
อือหือก็
นี่ครับ เสียดายนะผักชีช้างมันบ่มาให้เกิดให้เห็นเลย <coughs> เว้าแล้วก็ได้ มื้อนี้ผมสิสั่งผักชีช้างนะครับ อยู่ในแอปออนไลน์นะครับ ผมสิมาหว่าน มาหว่านไว้กินครับ ชอบกินกับก้อยปลาลาบปลากินกับป่นครับ ผักชีช้าง ผักชีช้างเนี่ย เป็นผักชีประเภทหนึ่งที่แซ่บนะครับผม แต่ว่ามันค่อนข้างที่จะสูญพันธุ์แหละ เพิ่นบ่นิยมปลูกกัน เพิ่นนิยมแค่เอาไปกินกัน เวลาที่เพิ่นปลูกผักตามริมโขงเนี่ย บ่รู้ว่ามันไหลมาเองบ่หรือว่ามันมาจากเมล็ดผักที่ปนมานำนะครับ แต่ทุกมื้อนี้บ่เห็นแล้วนะครับ บ่เห็น อ่ะ อันนี้ก็เว้าปะล่ำปะละไปครับ นี่ นะครับ มัน อันนี้ปลูกเอาฝาพันธุ์นะครับผม และได้หัวก็ดีครับ โอกินาวะ ขึ้นไปทั้งทึ่งพี่น้องเลย ย่างกันไป ปีนเขาขึ้นไป <laughs> สูงอยู่เด้อครับนี่ น่าจะประมาณสามสิบเมตรพุ่นเด้อครับนี่ จากพื้น จากผิวน้ำตอนนี้ ดิ่งขึ้นไปนี่ครับ เนี่ยผมก็ปลูกพืชที่ให้มันชุ่มชื้นกับดินไว้นะครับ เช่น ผักหวาน เอ้ย บ่แม่นครับ ไผ่หวานกับกล้วยนะครับ กิมซุงนะครับ แต่กับมัน มันหาหน้าที่สีเหลือง ให้มันยึดดินไว้นะครับ แต่ถ้าถึงหน้าฝนนะครับ น้ำท่วมขึ้นสุดๆนี่ ผุนเด้อครับพี่น้อง ถึงกอไผ่กอสุดท้ายครับ <laughs> ผุนเลย อันนี้ท่วมเบิดครับเบิ่ง แต่มันบ่ตาย อันนี้ก็จมน้ำเลยครับนี่ โอ้ เสียงโทรศัพท์เข้าพี่น้องเอ้ย อ่ะ ขอพักก่อนเด้อ รับโทรศัพท์แป๊บหนึ่งครับ อ่ะ นะครับ รับสายโทรศัพท์แล้วก็ไปต่อพี่น้อง มึงจังนาทีแล้ว ขันความ ความยาวของคลิปหลายๆก็ใช้เวลาโหลดถึงนะครับผม เน็ตบ่แฮง จริงๆผมมักที่จะเฮ็ดคลิปยาวๆเด้อพี่น้อง ถ้าผู้ใดเบิ่งคลิปผมจนจบนี่ สิเข้าใจเลยว่าเป็นหยังเพจนี้ช่องนี้ถึงเฮ็ดคลิปยาวนะครับ ผมว่ามันเพลินดีนะครับ มันเป็นกลุ่มที่เฉพาะนะครับ ผมเฮ็ดคลิปสั้นแล้วผมหนหวยตัวเองนะครับ สั้นๆบ่รู้เรื่องเลย จักเว้าหยังจบแหละ คนเบิ่งเป็นแสน <laughs> ไม่เอาครับ แบบนี้ผมเข้ามาชมของตัวเองครับก็มีความสุขดี ผมก็รู้เรื่องนะ เว้าหยังไป จมหยังไป เป็นเรื่องเป็นราวนะครับ ฟังเสียงลมพัดผ่านโทรศัพท์ เบิ่งใบไม้ไหวไปนำกัน เว้าจมไปนำกัน เว้าผิดเว้าถูกแน่ก็เป็นศิลปะ เป็นองค์ประกอบอย่างหนึ่งนะครับ เฮ็ดให้มันมีสีสันนะครับ บ่แม่นเราสิตลกโปกฮาอย่างเดียวนะครับ หรือว่าบ่แม่นเราสิสาระอย่างเดียวนะครับ มันก็มีหลากหลายนะครับ โดยหลักๆแล้วผมมักที่จะลงคลิปยาว ยาวนี่คือสองนาทีขึ้นนะครับ แล้วก็ลงภาพครับผม แค่นั้นนะครับ ส่วนเลี้ยว เลี้ยว เลี้ยว สั้นๆผมบ่ค่อยลงครับ มัน มันยังเว้ายังบ่จบมันก็ตัดแล้วนะครับ มันก็บ่รู้เรื่อง ผมไปเบิ่งคลิปแนวบรรยายไปเรื่อยๆเนี่ย ผมบางคลิปนะครับ เขาเจ้าลง เห็นเขาเจ้าลง สามสิบนาที สี่สิบนาทีก็มีนะครับ โอ้ย เบิ่งฟังเพลินเลยนะครับผม ผมก็เบิ่งนะ บ่แม่นว่าผมเป็นผู้สร้าง เป็นครีเอเตอร์อย่างเดียวแล้วผมบ่สนใจ ผมเบิ่งเขาเจ้า มักเบิ่งนะครับ มันเพลินนะครับ ยอมรับแล้วก็เอามาประยุกต์มาปรับใช้ในช่องทางเพจ ช่องทาง เอ่อ YouTube บ้านแดงนะครับ แล้วก็ บ้านดำนะครับ บางเทื่อนี่สังเกตเห็นผมไปลงที่บ้านดำนี่ กล้าวลากยาวสิบห้านาทีก็มีนะครับ <laughs> คลิปยาวครับ ดีสำหรับผม แต่อาจสิบ่ดีสำหรับ เอฟ ซี ผู้ชมนะครับ รำคาญมันยืดยาว อันนั้นก็บ่ว่ากันนะครับ ผมก็มักเข้ามาชมผลงานของตัวเอง บ่แม่นว่ามักเข้ามาปั่นตัวเองนะครับ เบิ่งนั่งเบิ่งเหมือนเราเบิ่งทีวีแหละครับ ปลูกมันครับ แปลงน้อยหน่อย คืบหนึ่งพี่น้องเอ้ย แต่หัวมันบัดนี้เบิ่งเด้อบัดนี้
สองแถวสองแถว
อืม นะอีกจักมื้อสองมื้อก็สิได้เดินทางไป เรื่องไร่เรื่องนานะครับ เรื่องข้าวนะครับ อยู่ร้อยเอ็ด ช่วงนี้ก็เลยเคลียร์เวียกเคลียร์งานอยู่นี่นะครับ อ่ะพี่น้องครับ ลากยาวมาคลิปนี้ สิบสามนาทีบัดนี้ผมสิโหลดสิใช้เวลาเหิงๆนะครับ แต่ก็ถ้ามันโหลดสำเร็จแล้วก็เฮาก็มาเบิ่ง เออ มันก็เพลินดีนะครับ เอาบรรยากาศริมแม่น้ำโขงการทำมาหากินนะครับ วิถีชีวิตแบบพอเพียง เกษตรอินทรีย์ เกษตรปลอดสารพิษนะครับ เอามาให้เบิ่งกันนะครับ มาใช้ชีวิตอยู่แบบนี้แหละครับ หลายๆอย่างก็บ่ได้ซื้อนะครับ ซื้อแค่ของที่จำเป็นนะครับ ที่จะมากินมาใช้ หลายๆอย่างเราอยากกินหยังเราปลูกเอาครับ กะหล่ำผมก็สิปลูก กะหล่ำมักกินกะหล่ำหัวก็สิปลูกกะหล่ำหัว บรอกโคลีก็สิหามาปลูกครับพี่น้อง เรามักอันใดเราปลูกอันนั้น ผักหวานผมปลูกเลยเด้อพี่น้องนะครับ แต่ก็ท่าอีกสองปี <laughs> ปลูกไว้เยอะอยู่ครับ ผักหวานนะครับ ทั้งที่บ้านแล้วก็ที่บนสวนบนไร่นะครับ อ่ะโอเคนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อพี่น้องนะครับ สวัสดีครับ